ในช่วงนี้ เราไปร่วมประเพณีลอยกระทงนะคะ ก็จะมีภัยทางน้ำนะคะ และก็อันตรายนะคะ จากดอกไม้ไฟโคมลอยพลุต่างๆ ประเด็นเหล่านี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะ เป็นช่วงที่มีสถิติในการเกิดอุบัติเหตุสูงนะคะ ทั้งในเรื่องของการจมน้ำ อันตรายจากพลุดอกไม้ไฟ การลอยโคมลอย เพื่อความปลอดภัยค่ะกระทรวงมหาดไทยนะคะ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ค่ะ เขาก็แนะนำวิธีการนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทงนั่นเองหนึ่งเลยอุบัติเหตุอย่างแรก อุบัติเหตุทางน้ำค่ะ
อื ม
การลอยกระทงเนี่ยส่วนมากอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็น เขาก็จะมีโป๊ะใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วโป๊ะเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าโป๊ะเนี่ยมันแข็งแรงมันมั่นคงหรือเปล่า แล้วโป๊ะต่างๆเขาต้องมีที่กั้นนะคุณผู้ชม
อา
ต้องมีราวจับด้วยเพื่อป้องกันว่าเราเนี่ยอาจจะพลัดตกน้ำลงไปได้ และอีกหนึ่งอย่างเราต้องดูแลเด็กของเรานะคะ ไม่ให้อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำจนเกินไป ไม่ให้เด็กอยู่ตามลำพังบริเวณใกล้แหล่งน้ำนะคุณผู้ชม จะไปร่วมงานประเพณีลอยกระทง ถ้ามีเด็กไปด้วยจับมือเด็กเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กอะเนาะเดี๋ยวเขาวิ่งพุดวิ่งปัดเดี๋ยวตกน้ำไปจะแย่นะคะ และข้อที่3นั่นก็คือเด็กคุณผู้ชมเขาจะชอบเก็บเงินที่อยู่ในกระทงนะคะ
อื ม
ก็ดูแลเด็กกันด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ เวลาเราไปลอยกระทงเนี่ย เวลาโป๊ะที่อยู่ในน้ำคุณผู้ชมลงไปอ่ะคนอยู่เยอะใช่ไหมคะ สังเกตเลยว่าถ้าคนอยู่เยอะจนเกินไปอย่าลง เพราะว่าโป๊ะเนี่ยเขาเนี่ยต้องรับน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ
อาใช่เลย
ถ้ามันเยอะจนเกินไปโป๊ะอาจจะล่มและเราอาจจะได้รับอันตรายได้นะคะ ถ้าเรือที่เขาจอดอะไรต่างๆที่เขาจัดงานนะคะ ควรมีเสื้อชูชีพเอาไว้นะคะ ให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เราจะได้ใส่เสื้อชูชีพก่อนที่เราจะไปลอยกระทงจะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับ
อุบัติเหตุต่อไปคุณภูผา
อืม
พลุแล้วก็ดอกไม้ไฟเป็นยังไงบ้าง
อะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะอุบัติเหตุจากพลุแล้วก็ดอกไม้ไฟเขาบอกว่าให้อยู่ห่างจากบริเวณที่จุดพลุหรือว่าดอกไม้ไฟนะฮะในระยะไม่ต่ำกว่า10เมตรเพื่อป้องกันอันตรายจากสะเก็ดไฟนะครับคุณผู้ชมหรือถ้าใครเนี่ยเล่นพลุดอกไม้ไฟในบริเวณที่ปลอดภัยห่างจากแนว สายไฟฟ้าต่างๆอันนี้คือเขาบอกเลยนะว่าถ้าจะเล่นเนี่ยต้องออกห่างนะฮะแล้วก็ออกห่างจากแหล่งชุมชนด้วยสถานีบริการน้ำมันแล้วก็วัตถุไวไฟนี่ต้องออกมาอย่างดีเลยแล้วก็ไม่นำพลุนะครับหรือว่าดอกไม้ไฟที่จุดไม่ติดเนี่ยมาจุดไฟซ้ำเพราะอาจจะระเบิดได้แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายนะครับไม่ดัดแปลงพลุหรือว่าดอกไม้ไฟให้มีเสียงที่ดังหรือแรงอัดสูงนะครับเพราะว่าอาจก่อให้เกิดอันตรายไม่นำภาชนะปิดครอบพลุนะครับหรือว่าดอกไม้ไฟที่จุดไฟติดแล้วเพื่อป้องกันอันตรายจากเศษภาชนะกระเด็นใส่ด้วย
นะคะ
อุบัติเหตุจากโคมลอยครับเดี๋ยวบอกกันสักนิดหนึ่ง
อือฮึ
ปล่อยโคมลอยในที่โล่งแจ้ง อันนี้คือถ้าจะปล่อยจริงๆนะ ให้ห่างจากแหล่งชุมชนแล้วก็แนวสายไฟด้วย
ถูกต้อง
ไม่ปล่อยโคมลอยบริเวณสนามบินครับ ไม่ดัดแปลงโคมลอยให้ลอยในระดับการบิน เพราะอาจจะเกิดอันตรายต่อท่าอากาศยาน ใช้โคมลอยที่ได้มาตรฐานโดยทำจากวัสดุที่เผาไหม้ได้หมดในอากาศ จะช่วยป้องกันการเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ทั้งนี้เองเนี่ยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ได้บูรณาการจังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมป้องกันอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลลอยกระทงนะครับ เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ร่วมกันสืบสานประเพณีลอยกระทงให้เป็นไปด้วยความปลอดภัยนั่นเองครับ
ปภ.เขาเตือนภัยใกล้ตัวเรา 3 ประเด็นหลักๆกันไปแล้วนะคะ